การ์ตูนช่อง PJ KUB ตอนทำอาหารให้แฟนครั้งแรก
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล ที่รักว่ายังไง
คิดถึงจังเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวที่บ้านเธอนะ ทำอาหารเป็นใช่ไหม
ฮะ ทำอาหารเหรอ เออ ได้สิ
โอเค แล้วเจอกันนะ
ตายแล้วตายแล้ว ทำอาหาร เอาง่ายๆแล้วกัน งั้นทำข้าวไข่เจียวแล้วกัน เอ ไฟแรงไปหรือเปล่าเนี่ยน้องๆ แต่เอาเท่านี้แหละ เดี๋ยวไม่สุก
ดีจังเลย แฟนทำอาหารให้กิน วันนี้จะได้กินอะไรนะ มาแล้วมาแล้ว รอนานไหมเอ่ย
ไม่นานจ้า เชิญนั่งเลย วันนี้ภูมิใจเสนอ ข้าวไข่เจียว เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ แม่จ๋าคิดถึงแม่